ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ เต็งหนึ่งแฟร์เทค จอมบูอาวุธหนักวัย สามสิบสอง ปีจากนครสวรรค์ ขอกลับมากู้หน้าลาแต้มชัยแรก โดยท้าชนแกร่งกับน้องใหม่ แชงแมง โปโกมู นักชกสายแข็งวัย ยี่สิบห้า ปีจากฝรั่งเศส ที่หวังสร้างชื่อแจ้งเกิดให้ทุกคนได้จดจำในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท ยกแรกแชงแมงเปิดตัวดุดัน เรียกนับแปดจากเต็งหนึ่งได้ถึงสองครั้ง แต่กำปั้นชาวไทยยังอาศัยความเก๋าชิงเอาตัวรอดไปได้แบบหืดจับ ยกต่อมาเกมพลิกแบบสะใจแฟนมวยทั้งสนาม เมื่อเต็งหนึ่งสวมบทโหด บวกหมัดซ้ายเข้าเต็มหน้า ส่งแชงแมงหงายท้องปางงาง ลุกขึ้นมาสู้ต่อไม่ไหว ทำให้เต็งหนึ่งพลิกนรกกลับมาชนะน็อกในยกที่สอง แจ้งเกิดเก็บชัยครั้งแรกได้สำเร็จ พร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทกลับบ้านไปด้วยครับ